นะครับวันนี้ผมก็จะมาทำคลิปนะครับพอดีผมเดินมานะครับอีตรงที่จอดรถอีตรง ทางรถไฟใกล้ๆโรงพยาบาลรามานะครับหมาเห่า ผมก็เลยจะลองดูปฏิกิริยาของหมาว่า ถ้ามันเจอกล้องเข้าไปเนี่ยมัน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 จะรู้สึกยังไงนะครับ ปกติหมาหมาจะกลัวไม้นะครับแต่ทีนี้เราจะลองดูนะครับ ไปไหนเมื่อกี้เห็นวิ่งเข้าใต้ท้องรถ เอ้าไปทางนู้นเหรอเอาลองดู ลองดูนะครับอันนี้ผมไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ทำร้ายมันนะ ถ้าเกิดเราทำท่าแบบแปลกๆนะครับหมามันจะรู้สึกยังไง นี่ครับอ่าโอเคครับ นี่ อันนี้คือหมาดุนะครับนี่หมาดุ อ่าเราก็เปลี่ยนปฏิกิริยาใหม่นั่งลงเลยครับนั่งลงนะครับเอามามาเร็ว มาไอ้นวลมาเร็วมา เรามิตรกันดีกว่าเป็นมิตรกันดีกว่ามามานี่มาเร็ว มาอ่าเราอ่ามือลงนี้เออมาดม เออเป็นไงเห่าทำไม เห่าทำไมฮะเห่าทำไมเนี่ย เห็นไหมครับเราไม่เป็นแสดงความ เอ่อไม่เป็นศัตรูนะครับ มาเร็วมา มา นวลมาถ้าเราไม่รู้จักวิธีการเข้าหามันมันก็ เอ่ออาจจะกัดเราได้นะครับ ว่าไงนวล เออแสดงถึงความเป็น เป็นมิตรแล้วอันนี้เราก็ไม่ลุกล้ำ อาณาเขตเขานะครับ เขาก็จะเขินๆเราหน่อย <laughs> เลียปากเลียลิ้นนะครับ เออ มาเร็ว เห็นไหมครับมันก็เลิกเห่าเราแต่เมื่อกี้นี้ก็ เข้ามาหาเราได้นะครับ เราต้องเอามือลงต่ำอย่างนี้นะครับเอามือลงต่ำอย่างนี้ อย่าเอามือขึ้นสูงอย่างนี้นะครับถ้ามือขึ้นสูงนี่แสดงว่าเราเหมือนจะทำร้ายมัน เอามือกดหัวเงี้ย ถ้าไม่แน่จริงนะครับอย่า นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอามือลงต่ำ นะช้อนขึ้นไปอย่างนี้มันจะรู้สึกปลอดภัย นวลว่าไง เอานวลมานี่มามาเดี๋ยว คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะจบไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ จบไว้ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวมาคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมาต่อภาคสองนะครับอันนี้ผมก็ถือว่า ผมได้รู้จัก เจ้านางนวลนะครับเป็นตัวเมียอันนี้เป็นตัวเมียนะ ผมก็จะขอ จบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับไอ้ตัวนี้ก็ถือว่าถือว่าเป็นแค่ รู้จักกันมานวลมา นวลเร็วไป เห็นไหมครับเขากล้าเดินผ่านผมเห็นไหม นี่ นะ เขารำคาญผมแล้วอ่ะโอเคครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวจบไว้แค่นี้ก่อนผมก็กลับพิษณุโลกก่อน ก็วันนี้ก็ไม่โดนหมากัดนะครับ <laughs> ลองทำคลิปเกี่ยวกับไอ้เจ้านางนวลดู วันหน้าเดี๋ยวผมจะมาใหม่ นะครับ ตรงนี้เองนะครับ นี่ณจุดนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วครับ